สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาทำบุญนะครับ วันนี้เราจะปล่อยเต่านะครับ วันนี้เราจะมาปล่อยเต่าที่สระน้ำขนาดใหญ่ ภายในค่ายใกล้ๆที่ทำงานนะครับ เป็นบรรยากาศร่มรื่นมากนะครับ เราได้เต่ามานานแล้วนะครับ มาเลี้ยงไว้นานแล้วเราจะทำการปล่อยเต่านะครับ เราเอามาไว้ก็ถูกหวยบ่อยนะครับ แต่ว่าจำเป็นต้องปล่อยนะครับ ปล่อยเลยนะครับ ทุกคนก็นำภาพบรรยากาศเต่าตัวเบ้อเริ่มเทิ่มเลยนะครับบู๊ใหญ่แห้งพี่น้องเลยใหญ่มากนะครับ ทุกคนใหญ่ไหมนี่นี่น้องเห็นไหมทุกคน อืมเต่า ผมถูกหวยกับเต่าตัวนี้ประมาณหกงวดนะครับ ทุกคน แต่ว่าจำเป็นก็ต้องปล่อยนะครับสำหรับงวดนี้ก็ซื้อไว้แล้วนะครับ ก็ก็ขอปล่อยกันแล้วกันนะครับ ปล่อยปล่อยปล่อยเต่านะครับเดี๋ยวขออธิษฐานก่อนนะครับ อธิษฐานกับเต่าก่อนนะครับก็ได้เต่านี้มานานแล้วขออธิษฐานก่อนนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบัดนี้ถึงเวลาอันสมควรแล้ว ลูกขอปล่อยเต่าไปตามธรรมชาติไปในทางของเต่ารักษาตัวให้รอดปลอดภัย ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆนะครับงวดนี้ ขอให้ทุกคนที่เข้ามารับชมวันนี้ มีโชคมีลาภกับเต่าตัวนี้ด้วยเถิดดูเอาเองนะครับ ทุกคนนะครับ ดูเอาเองนะครับบ๊ายบายเรียบร้อยนะครับ ปล่อยไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคน ก็ขอให้คลิปนี้เฮงๆปังๆครับ สวัสดีครับ